สามีที่ดีไม่ได้หมายถึงคนที่สมบูรณ์แบบ แต่คือคนที่รู้จักรัก เข้าใจ และพร้อมเติบโตไปกับคู่ชีวิตของตน โดยทั่วไป สามีที่ดีมักมีคุณลักษณะเหล่านี้ หนึ่ง. ซื่อสัตย์และจริงใจ ไม่โกหก ไม่ปิดบัง พร้อมเปิดใจให้ภรรยารู้สึกมั่นคงและปลอดภัย สอง. รับผิดชอบ ทั้งต่อครอบครัว การเงิน การงาน และคำพูดของตนเอง สาม. เคารพภรรยา เห็นคุณค่า ไม่ดูถูก ไม่กดขี่ แต่ให้เกียรติและฟังความเห็น สี่. เอาใจใส่และใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่น การถามไถ่ การช่วยงานบ้าน การฟังปัญหา ห้า. อดทนและให้อภัย เข้าใจว่าความสัมพันธ์ย่อมมีการทะเลาะหรือเข้าใจผิดบ้าง แต่พร้อมแก้ไขด้วยใจเย็น หก. เป็นเพื่อนที่ดี สามารถหัวเราะ เล่น หรือปรึกษากันได้ทุกเรื่อง เจ็ด. ให้กำลังใจ สนับสนุนภรรยาในความฝันและการตัดสินใจ ไม่ตัดทอนกำลังใจ แปด. มีความรักที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งยั่วยวนภายนอก เก้า. พร้อมพัฒนาไปด้วยกัน เรียนรู้ ปรับตัว เติบโตไปพร้อมกัน ไม่ยึดติดว่าฝ่ายหนึ่งต้องเปลี่ยนเพียงลำพัง สิบ. เป็นแบบอย่างที่ดีทั้งต่อครอบครัวและลูกๆ ถ้ามีทั้งในเรื่องคุณธรรม ความขยัน และความเมตตา จะสังเกตได้ว่า สามีที่ดีไม่ได้วัดจากฐานะหรือรูปร่างหน้าตา แต่วัดจากหัวใจและการกระทำที่จริงใจต่อคู่ชีวิต